ไม่ได้ไฟลนเลย
หมุนให้ดูนะครับ อาการช่วงล่างนะครับ ก็ตัวนี้ลูกปืน ลองหมุนลูกปืนให้หน่อย สองข้างเลยปะ
เป็นข้างเดียวครับ
เปลี่ยน อ่าปกตินะครับ แต่อันนี้พอชำรุดมาแต่แล้วเพิ่มซีลชำรุดด้วยก็ลองหมุนตัวใหม่ ต้องไม่มีเสียง ก็ เติมที่ ตัวล้อนะครับ อันนี้มันมีอาการว่าซีลเนี่ยมันซึมมันรั่วนะครับ เราก็เปลี่ยนซีลไปแต่น้ำมันเข้าไปใน เข้าไปในน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันด้วยนะครับ อันนี้เป็นรถรุ่น Tiger ดี โฟร์ ดี นะครับ ก็แต่ล้อหน้าล้อหน้าก็จะมีอาการแบบ อย่างตัวเนี้ยมันจะมี นี่ก็ยังแนะนำให้มาเปลี่ยน เนี่ย ก็มีอาการลูกปืนล้อหน้าหลวมอยู่เช่นเดียวกันนะครับ มีอะไรก็ แวะเข้ามาให้ สามสี่ เรซซิ่งช็อป ดูได้นะครับ